สำหรับใครที่คิดว่านรกสวรรค์ไม่มีจริง คิดว่าเราเองเนี่ยตายแล้วศูนย์ เกิดมาแค่ชาตินี้ชาติเดียวเท่านั้นเนี่ย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังให้ดีเลยนะคุณโยม คนเรานี้ตายแล้วไม่สูญ ยังต้องเวียนว่ายตายเกิดอีก แล้วเราก็ไม่ได้เกิดมาแค่ชาตินี้ชาติเดียวเท่านั้นด้วย เราต่างเกิดมานับภพนับชาติไม่ถ้วน ไม่งั้นทำไมมนุษย์ทุกคนไม่เกิดมาเหมือนกันเลยล่ะ ในเมื่อเกิดมาแค่ชาติเดียว อะไรคือทำให้เราทุกคนนั้นเกิดความแตกต่างกัน ทั้งเชื้อชาติศาสนา หรือรูปลักษณ์ผิวพรรณหรือแม้กระทั่งอัธยาศัยต่างๆ ก็เพราะว่าเราต่างทำมาไม่เหมือนกัน และก็ต่างมีระยะเวลาในการเวียนว่ายตายเกิดที่ยาวนานมากๆ ยาวนานจนกระทั่งที่ว่าเรานั้นลืมนึกไม่ได้ และก็ไม่รู้ด้วยว่าอดีตนั้นเคยเป็นอะไรมาบ้าง แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ชัดว่ามนุษย์ทุกคนเนี่ยไม่มีใครไม่เคยเกิดเป็นญาติกัน คำนี้นั้นหมายความว่ายังไง หมายความว่าทุกคนเคยเกิดมาแล้วเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกันทั้งนั้น นั่นก็แสดงว่าเกิดมาหลายชาติแล้วนะ นรกสวรรค์ที่เราได้เรียนรู้กันในพระพุทธศาสนาเนี่ยคือภพภูมิดินแดนที่ใช้รองรับผู้มีบุญและก็ผู้มีบาปนั่นเอง เราจะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้นะ แต่รู้ติดตัวไว้ ถ้ามันไม่มีจริงก็เจ้าๆกันไป แต่ถ้าเรารู้ว่ามันมีจริงเมื่อไหร่ แล้วไปเห็นกันตอนตายเนี่ยมันแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วนะ จะเลี้ยวรถกลับมาก็ไม่ได้แล้ว เป็นเส้นทางตรงที่ไม่มียูเทิร์น เราต้องอยู่ในอัตภาพนั้นๆ หรือว่าอยู่ในภพภูมินั้นทุกทรมานยาวนาน ตั้งใจทำบุญเยอะๆสร้างความดีมากๆ ไม่มีก็เจ้ากันไป แต่ถ้ามันมีเมื่อไหร่ ไม่ได้ทำเผื่อไว้เนี่ยแย่เลยนะ ฝากแชร์คลิปนี้เป็นธรรมทานให้ด้วยนะ ขอเจริญพร